涙の色はエメラルドブルー、宝石みたいに光ってる。何もかも捨てたか。
Fleen Beauty นะคะ
อืมค่ะ
ก็เป็นแบรนด์ที่หลายๆคนอาจจะเพิ่งมารู้จัก
อืม
โอ้ลูกค้าเคลมนะ บอกว่าเสียหรือเปล่าเนี่ยเนื้อแบบเนี้ย
อ่า
คือเขารักเรามากที่สุดอ่ะเขาเขาจริงใจกับเรามากที่สุดอ่ะ
อืม มันจะเข้าใจทุกอย่างหลายๆเรื่องอะไรอย่างนี้
เออ และเขาลำบากกับเรามาตั้งแต่วันที่เราลำบากอ่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง
เต้กูรักมึงนะเต้กูรักมึงนะ
สู่ช่วง บอกรักกันผ่านสื่อ ก็เลยเป็น Fleen จบที่ Fleen
ก็เลยเป็น ตอนนั้นมีเพื่อนสองสามคนที่โหวตแล้วก็บอกว่า ถ้าเกิดวันหนึ่งใช้ชื่อนี้จริงๆกูขอหุ้น
เออแต่ตอนนี้
บอกว่ามึงยังอยากยุ่งกับหุ้นกูไหมมึงยังอยากยุ่งกับหุ้นกูไหม
ตากล้องขำ สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการกินด้วยไม่ใช่อยากแต่งก็แต่ง วันนี้เรามีแขกรับเชิญที่พูดเลยว่าสตรอเบอรี่ชีสเค้กเฮ้ยขอต้อนรับพี่ออมสุชาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ออม
หน้าสดสุด
ก็ยังสวย ก็สวยกว่าคนที่แต่งเยอะอยู่ตรงนี้นะคะคนจะเอ้ยมาออกรายการนี้เราต้องขายของอะไรไหมปกติจะไม่แต่วันนี้
ๆมาเป็นเชลฟ์
เลย
เลย
ก่อนจะพูดคุณต้องบอกก่อนว่าแบรนด์คุณคืออะไร
Fleen Beauty นะคะก็เป็นแบรนด์ที่หลายๆคนอาจจะเพิ่งมารู้จัก
อืมค่ะ เรามีมากี่ปีแล้วเรามีมากี่ปีละ
ตอนนี้จะเข้าปีที่สองแล้วค่ะเดือนพฤศจิกาเนี่ยเข้าปีที่สองใช่แต่ทุกอย่างเหมือนเหมือนทำมานานมากเลยอะก่อนจะทำแบรนด์เราก็ต้องเหมือนศึกษาเอ
อุ้ย ไวเนาะ ก็การเมา expert หน่อยๆ
อวงการแต่งหน้าอะไรใดๆแล้วเราก็ต้องฝึกทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการแต่งหน้าเยอะ
เออ แล้วปกติเราเราเชี่ยวในการทำคอนเทนต์ไหมเพราะหนูอะถามหลายๆคนดาราหลายท่านเนี่ยคือเชี่ยวชาญการอยู่หน้ากล้องแต่มีได้เชี่ยวชาญการอยู่ในโลกโซเชียลเท่าไหร่นะเราเป็นปะ
ๆเวลาเราทำ เป็นเพราะเนี่ยเป็น introvert หน่อยๆด้วย
ไม่ได้แบบเหมือนหนูที่ไปที่สาธารณะแล้วสามารถสวัสดีค่ะอย่างเงี้ยเราไม่ทำ
เออทำไม่เป็นเอออาจจะแบบไม่ได้มีความอะไรอย่างนั้นอยู่ในตัวเยอะเราก็ปรับตัวเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยการทำคอนเทนต์มันสำคัญมากเลยอะ
เออ ก็เลยประสานต่อว่าจะเป็นคุณ Fleen ถัดมา
ใช่ ค่ะแต่ Fleen Beauty อะมันมาจากสิ่งที่พี่ออมมันอยากทำเมื่อประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้วด้วยนะ
นานมาก
เคยเดินเข้าไปในโรงงานแล้วแต่ว่าก็เหมือนมันไม่เกิดขึ้นอะเพราะว่าเป็นเป็นช่วงที่เราอะทำงานเยอะมาก
อ่ะรู้เก็ต มันก็เลยเหมือนไม่มีเวลาโฟกัส
เออ
อีตรงนี้มากมายขนาดนั้น
ตอนนี้เริ่มไม่มีคนจ้างแล้วเริ่มมีเวลาเริ่มมีเวลา
อันนี้น่าจะเป็น product ที่เพิ่งออกใหม่
ใช่เพิ่งออกมาเป็นลิปบำรุง
ล่าสุดเป็นลิปบำรุงแบบว่าจะมีสีแบบบางๆเล็กๆรู้พอใช้มาแล้วเฮ้
อืม เฮ้ยไม่มี stain นะอันนี้ใครปากแห้งปากคล้ำปากดำอ่ะใช้แล้วปากจะแบบอิ่มฟูเลย
ย packaging ชีจะมีความคล้ายๆกันหน่อยแต่ว่าชีอันนี้จะแบบว่าไม่มีลวดลาย
ใช
อ่ะพี่ยอ่มจะเลือกใช้สีอะไรที่จะบำรุงก่อนตอนนี้
วัน วันนี้ตาสีม่วงเราใช้สีม่วงดีไหมศูนย์สอง
อ่า ก็คือเป็นลิปบำรุงช่วยเรื่องความชุ่มชื้นอิ่มฟูอย่างนี้จะทาก่อนแต่งหน้าหรือจะพกเป็นแบบลิปบำรุงทาทั้งวันเผื่อใครที่ไม่ชอบทาลิปจริงจัง
ใช่ก่อนนอนก็ทาได้
ก็ได้อู้สีน่ารักน่ารัก อ๋อเหรอ
ใช่ทานอนได้ ลิปเนี้ยทานอน ได้
This is a skin care for your lip อย่างเงี้ยเหรอ
Yes Makeup เท่ากับสกินแคร์
เออเอาโอ้อันนี้เลยขออนุญาตยืน
ช่วยเรื่องปากคล้ำนะคะ มี Five Brightening Oil Complex
โอ้
ตัวนี้จะช่วยให้ปากกระจ่างใสแบบปากไม่คล้ำอืมใครที่แบบแพ้ลิปก็สามารถใช้ได้
product แรกของ Fleen ที่ออกมาคืออะไรพี่ออม
Tone Up Serum ค่ะ
ทำไมมันถึงเป็นอันนั้นน่ะ
คือ Fleen Beauty อ่ะมาจาก Core Value ที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำเครื่องสำอางที่มีความเป็นสกินแคร์
อื
มีความทำให้ผิวสวยในแบบที่เป็นผิวเราเองเนาะ
ม อืมอืมอืม
เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะอยู่รายการ Strawberry Cheesecake ก็จะมีเทปหนึ่ง
ถ้าใครทานสตรอเบอรี่ชีสเค้กเท่ากับ
ถ้าใครทานอ่าเท่ากับคุณคุณอยู่ในลุคที่เราจะแต่งวันนี้เออยังไง
<laughs> เท่ากับ อ่า
แล้ววันนั้นอะเทปนั้นอะป้าเป็ดอภิชาติจำได้ปะ
อ่ะรู้จักค่ะ
มาสอนแต่งหน้า เขาก็ถามเราว่าความสวยอะคืออะไร ตอบไม่ได้อะคืออะไรอะก็ป้าเป็ด
เพราะมันก็ไม่รู้ว่าจะรูปธรรมอะไรดี
เออป้าเป็ดป้าเป็ดเก่งอะป้าเป็ดก็แต่งให้สวยอะไรเงี้ยเขาก็บอกเราว่า
อ่า
ความสวยคือความเด็ก ความเด็กผ่านแล้วผ่านเลย
เก็บ
คุณเอาหวนกลับมาไม่ได้ใช่
มันจะไม่ย้อนกลับมาอีกแล้วเออ
ฉะนั้นน้องที่อายุ สิบสามเนี่ยก็ควรจะแต่งให้เขาเป็นเด็กอายุ สิบสาม
ไม่ต้องไปทำให้เขาแก่กว่านี่
ใช ค้วรจะเผยผิวเขาในแบบที่เขาสวยอยู่แล้ว ฉะนั้นความเป็นแบบเฮ้ยผิวดูเด็กดูสวยมันคือความที่ผิวยังคงความชุ่มชื้น
เออ
พอผิวเราอ่ะขาดความชุ่มชื้นปุ๊บอ่ะมันจะ dehydrate แล้วมันจะแก่ แล้วเราก็รู้สึกเฮ้ยเราเราเชื่อในคอนเซปต์งานผิวแบบนี้นะ ก็เลยแบบอยากจะทำ product แรกอ่ะให้เป็น product ที่เป็น
อืม
prep ผิวก่อนแต่ง
มีความบำรุงด้วย มันไม่ใช่แค่แบบอยู่ดีแต่งอย่างเดียวอย่างนั้น
อ่า ใช่อยากจะดึงความสวยงามของผิวออกมาให้ได้เยอะที่สุดอย่างนี้ก่อน
เฮ้ยปรัชญามาก
เออ ใช่เราก็เลยมามาที่ตัวเนี้ย ตัวแรกขายดีมาก อันแรก
แล้วตอนนั้นคนคนซื้องงปะเอาพูดตรงๆว่ามันก็จะเป็นอะไรใหม่ๆทำเป็นแบบว่า feel prep ผิวที่มีเม็ดเม็ดออกมาอีก
งงๆ คนก็เขย่าขวดก่อน หรือไม่ก็แบบว่าเพื่ออะไรอันนี้โอ้ลูกค้าเคลมนะ
อ่ะ
บอกว่าเสียหรือเปล่าเนี่ยเนื้อแบบเนี้ย
อ่ะ ทำไมมันตีออกมาแล้วมันดูเหมือนไม่แตกไม่เข้าไม่อะไรอย่างงี้อ่ะ
ใช่ ใช่ แต่ว่ามันมีแง่คิดนะในเนื้อแบบเนี้ยเพราะว่า
เฮ้ยแง่เฮ้ยโหทำไมเครื่องสำอางเขามีแง่คิดด้วยวะ
คือมันเป็นวิทยาศาสตร์มากๆอ่ะ
เฮ้ย
มันเป็นวิทยามันเป็นวิทยาศาสตร์มากๆจริงๆเว้ยมันมีความชุ่มชื้นในเนื้อเซรั่ม
เลยเหรอพี่ออม อ่า
แล้วมันมีตัวที่เขาเรียกว่าเหมือนเป็น powder ที่อยู่ใน encapsulation
ไอเม็ดยิบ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 ที่อยู่เนี้ยมันบรรจุมากมายหลายอย่าง
ใช่ ไอตัวเนี้ยเป็น ใช้เป็นตัวที่ปรับโทนผิว
อ่า
แล้วตัวที่เป็นเซรั่มอ่ะก็เป็นตัวที่ปรับความชุ่มชื้น
อื
คือมันจะได้สองตัวในหนึ่งขวด
ม ดังนั้นมันเลยจะเป็นต้องมีการ blend ให้แตกตัวแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันเราบุ้มลงบนหน้าเรา
ใช่ หรือ drop ที่หน้าแล้วก็ blend ที่หน้าได้อะไรแบบนั้น
อ่าเออทำไมชื่อ Fleen อ่ะเอออยากรู้เลยอ่ะมันเกี่ยวอะไรกับออมออมกับ Fleen
ตอนนั้นโจทย์ เราอยากจะทำแบรนด์เครื่องสำอางเราก็มาตีก่อนว่าเราอยากจะทำแบรนด์ที่ที่เป็นยังไงหนึ่งเราอยากได้แบรนด์ที่มีความ Clean นะ
อือหือ
มีมี looking ที่ดู feminine
อ่าฮะ
อ่ะมันมีตัว F มีตัวอะไรที่เราคิดว่าเราจะเอาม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 าเป็น
โอ้โหเออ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 
GAT PAT เป็นคำคำหนึ่ง
เชื่อมโยงสิ่งนี้ออกมา
สมาสนธิเออซึ่งเราก็รู้สึกว่าเราอยากได้คำที่ไม่มีความหมาย แล้วก็อยากได้คำที่เป็นพยางค์เดียว ก็จะมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่เราจะต้องมาโหวตกัน จริง ๆ ตอนแรกชื่อ Feel Beauty
ให้มีความรู้สึก feeling อย่างเงี้ยเหรอแต่ก็ยังไม่ถูกใจเรา
Feeling ตอนนั้นก็ถูกใจพวกเราแล้วนะ แต่ว่าชื่อเนี้ยดันแบบเหมือนจดแจ้งเหมือนไม่ได้อะเออจดแจ้งมันเป็นคำที่
ทำไมอ่ะ เหมือนจะมีความหมาย
เออแล้วเวลาทำ searching เอส
อย่างนี้หรือ
อี โอ อะไรเงี้ยมันจะมันจะยาก
อ่า
แต่ไม่รู้ตอนนั้นก็ขอหนึ่งพยางค์กับตัว F อ่ะ เออเท่านั้นเออ
เท่านั้น ทำไมต้องเป็น F อ่ะก็แค่รู้สึกว่าต้องเป็นตัว F
ก็เรารู้สึกว่ามันแบบตัวอักษรที่มีความแบบอ่อนโยนไม่ไม่อยากจะเอาอะไรเลยที่เป็นเชื่อมโยงกับตัวเอง
ไม่คิดถึงตัว A เลยเหรอ
เชื่อปะ
เฮ้ยเด็ดขาดมาก
ไม่มีคือขอร้องว่าสมมติคนในทีมว่าชื่อสุชาไปเลยได้ไหมพี่ออมอะไรเงี้ย
อ่ะบางคนก็จะตั้งชื่อแบรนด์จากชื่อ
เออแบบ ไม่เอาอะอย่ามายุ่งกับฉันได้ป้า <laughs> นึกออกปะ
คืออยากให้มัน separate ออกจากกันแบบเต็ม
separate ไปเลย
เฮ้ยเอออ่ะอ่ะอ่ะ get
เพราะเรารู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งไม่มีเราอะเราก็อยากให้เขายืนต่อไปได้โดยที่ไม่ผูกติดกับเรา
อ่ะ
เราคิดแค่นี้
เฮ้ยอารมณ์ความเป็นแม่มากก็เลยเป็น Fleen จบที่ Fleen คนที่สามารถคิดชื่อนี้ได้ได้รางวัลไหม
ก็เลยเป็น Fleen ใช่ ตอนนั้นมีเพื่อนสองสามคนที่โหวตแล้วก็บอกว่า ถ้าเกิดวันหนึ่งใช้ชื่อนี้จริง ๆ กูขอหุ้น
เออแต่ตอนนี้
<laughs> บอกว่ามึงยังอยากยุ่งกับหุ้นกูไหมมึงยังอยากยุ่งกับหุ้นกูไหม
ตากล้องขำแล้วเป็นไงมีความสุขไหมกับการทำมาสองปี
มันรู้สึกว่าเหมือนเราได้ค้นพบความชอบอีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยู่กับมันได้
อืม อือฮึ
ด้วยการนำสิ่งนี้มาเป็นอาชีพ
งั้นย้อนเลยทำไมอยู่ดีเป็นนักแสดง
คือจริงๆอ่ะเป็นคนที่ไม่รู้เลยว่าจะอยากเป็นอะไรอะค่ะ
นี่ที่หนูบอกว่าเรามีความเกี่ยวข้องกันเล็กน้อย
ตรงไหนก่อน
คือเมื่อก่อนนะหนูอะเคยไปสอบเอกการแสดงและการกำกับการแสดงที่มสวแล้วหนูผ่าน
การแสดงจริงปะ อุ้ยทำไมถึงไม่เรียน
ไม่ใช่ไม่เรียนตกรอบเล่นละครค่ะแล้วก็มีรอบเหมือนแบบเป็น feel เหมือน blind test นี่คือให้เขาจะคว่ำบทไว้แล้วให้ไปหยิบแล้วหนูอะดันได้บทแฮมเล็ตหนูจำได้แม่นเลยแต่ตอนนั้นน่ะหนูไม่เก่งเรื่องบทประพันธ์เสือกไปโกหกเขาว่ารู้จักเขาจับโป๊ได้
อ่า แล้วเขารู้ว่าเราไม่รู้จักหรอ แล้วเขาบอกว่าอะไร
เขาก็ไม่พูดเลยเลยหนูก็รู้ตัวเองเลยว่าไม่ผ่านละอด
หรอ
เออคือเซ็งมากเอ้ยพอไปอ่านอ๋อพี่ออมคณะนี้เกือบแล้ว
เออเกือบได้เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันแล้ว เราต้องแปะติ๊กเกอร์ไหมเนี่ย เพราะว่าพี่ตาเล็กหรือเปล่า
เดี๋ยวเจอเลยเดี๋ยวหนูจะระเบิดให้
หนูเรียนแต่งหน้าที่ไหนคะอากลายเป็นสัมภาษณ์หนูบ้าง
เชื่อว่าหนูไม่เคยเรียนเลยยังไม่เคยได้เรียนแบบจริงจังเวอร์เวอร์แต่ก็จะเก็บเทคนิคแล้วว่าอ๋อไม่เราเจออันนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า เก็บเล็กผสมน้อยไป
ใช่แล้วพอเราเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยเรารู้สึกว่าเออมันสนุกดีเพราะว่าสารตั้งต้นหน้าหนูเนี่ยไม่รู้พี่ออมเคยเห็นหน้าสดหนูหรือยังก็ไม่มีอะไร
อืม ทำไมหรอ ไม่ก็ปกตินะ
ก็อีหมวยขายก๋วยเตี๋ยวอีหมวยขายก๋วยเตี๋ยว มันไม่มีอะไรมาจืดๆแต่หนูก็รู้สึกว่าเออมันจืดๆแต่มันก็ดีเพราะว่าพอเราหน้าจืดๆปุ๊บอะเราอะระบายสีได้แบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมอืมเหมือนเราก็จะฝนอะไรฝนไปเลย
เออฝนเลยแต่ก็จะแบบก็จะแต่งหนักหน่อยแต่พี่ออมเคยแต่งหน้าหนักเมื่อกี้ถามแล้วพี่ออมไม่เคยแต่งหน้าหนักขนาดนี้ที่เราจะทำแต่ว่าใน
อ่า ไม่เคยเลย
Strawberry Cheesecake คือแต่งเยอะสุดแล้วไหม
ใช่ค่ะจะเป็นช่วงที่แบบน่าจะโดนจับแต่งอะไรเยอะที่สุดแล้ว
ตอนนั้นสนุกไหม
สนุกมันจริงๆมันก็เป็นเหมือนบี
มันเป็นเวอร์ชันอะไรใหม่ๆปะ
เอ็น เค รุ่นเนี้ยอะรวมๆกันผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เออว่ะ แล้วอยู่ดีมันเกลไปได้ยังไงนะหนูก็ลืมแล้ว
คือเหมือน grad อะเหมือน grad ทีละคนสองคนมันก็ grad ไปแล้วก็มีคนใหม่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขารู้สึกว่าโตแล้วก็ไป
แล้วก็ค่อยๆไป ก็เลยก็ไป
grad ดีกว่าแล้วก็ตัวก็เออเอาเหมาะจะเป็นนักแสดงก็ไม่ต้องทำพิธีกรแล้วให้เด็กๆทำเออ
ไปเล่นละครซะ
ใช้ไปเล่นละครซะไปไป cast หนัง cast ละครซะ
เรื่องแรกคืออะไร
เรื่องนางสาวผ้าขี้ริ้วเราเล่นเป็นน้องสาวพระเอก
อันนี้คือเรื่องแรกเลย
เรื่องแรกแบบสั่นงึกๆเลยเล่นเป็นเด็กที่ที่ที่มีปัญหาทางจิตนิดนึง
เออเดี๋ยวพี่ออมหลับตานะ ตอนนี้ให้พี่ออมเห็นลูกตาตัวเองอ่ะมันจะระเบิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะเก็บ detail ไปเรื่อยๆมันจะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่แต่ติดขนตาเดี๋ยวว่าจะหนักแล้วพี่ออมจะลืมตาไม่ขึ้น
เฮ้ย มาแล้วหนึ่งข้าง ได้เลย
อ่ะให้ดัดขนตาก่อนระหว่างเราแล้วก็เลยไปเล่นละครเรื่องนั้น แล้วเป็นยังไงบ้าง
ใช่เล่นเรื่องนั้นเป็นเหมือน feel รับเชิญอะไม่ได้แบบเล่นเยอะนะก็เหมือนเป็นประสบการณ์
อ๋อก็ไม่ได้จริงจังไม่ จะได้รู้ว่าการเล่นละครครั้งแรกมันเป็นจังซี่เด
ใช่
อ่ะแล้วติดใจยัง
ก็ติดใจนะก็หลังจากนั้นก็ไปลอง cast อะไรเรื่อยๆ cast หนัง
อ่า
ละครเวทีอะไรบ้างก็มี
เฮ้ยละครเวทีด้วยเหรอ
เออได้เล่นละครเวทีรัชดาลัย
วิ
เฮ้ยหลังจากออกจากสวิต
คุณมาทำอะไร
อะไรแบบนั้นเลยเออ
แล้วหนังเรื่องแรกอะ
หนังเรื่องแรกจริงๆอะเรื่อง Pride in Love แล้วก็บางกอกกังฟูเนาะ
เออ อือหือ
แล้วก็แต่เรื่องที่ทำให้
คนรู้จักรู้ใจสุด
นั่นที่สุดคือ Yes or No
ก็คือกับ
ตินา
ทีนา แล้วตอนนั้นเป็นไงกระแสแบบ
โอ้โห
ที่สุดเลยปะ
คิดว่าฝันไป
เลยเหรอ
เลย
คือมันไม่เคยเกิดขึ้นในระนาบอะไรแบบนี้มาก่อน
ถูกต้องและใน category หนังทรงนี้ไม่มี
มันขนาดไหนแม่ เออ อ๋อเมื่อก่อนมันยังไม่มีเออ
ใช่แล้วยุคนั้นอ่ะไม่ใช่ยุคที่เปิดกว้างขนาดนี้
อ่ะ
เออ
นี่กี่ปีนะกี่ปีเรื่องนี้
ก็มีต้องมีสิบหก
เฮ้ยจริงเหรอมันผ่านไปไวจังอะ
อืมสิบห้าสิบหกไวมากอุ้ย ขนตาเหมือนอยู่ตรงคิ้ว ถึงคิ้วเลยอ่ะ
แม่ คือหนูตอนเนี้ย vision หนูหายไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะแม่อาจจะไม่รู้
เดี๋ยวนะ
คิ้ว
ไม่เคยติดขนตาแล้วรู้สึกว่าขนตาติดคิ้วมาก่อน
ไม่ใช่แค่ติดคิ้วนะคะเดี๋ยวมันจะติดมายันตรงแก้มเลยค่ะข้างล่างเดี๋ยวไปมาถึงแล้วพอกระแสออกมามันดีมันนู่นมันนี่เป็นไง
จริงเหรออะลองดู ไม่ได้คิดอะไรก็งงๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยเป็นงงๆไปเรื่อยๆแล้วก็แบบฮะอยู่ดีก็ได้ไปจีนฮะอยู่ดีก็ต้องมีทัวร์
เออ เรามีแฟนมีที่จีนอะไรอย่างเงี้ยไหม
ฮ่องกงแต่ มีทุกประเทศตอนนั้นน่ะแบบงงๆอ่ะ
นี่คุณอยู่คนดังปะเนี่ย
<laughs> คือเอางี้ผู้จัดการยังไม่มีเลยดีกว่า
เอาเหรอแล้วตอนนั้นคุณรับงานกันยังไงอ่ะก็รับเองโทรเอง
นะตอนนั้นนะ ก็ ก็ให้เพื่อนสนิทนี่แหละที่แบบเหมือนพอเรียนจบอ่ะก็แบบ
อ่า
อ่ะ มึงอยู่กูแล้วกันตอนเนี้ยกูไม่มีคนไปเป็นเพื่อนเออไม่มีคนเป็นเพื่อนไปกองเลยไหนๆมึงก็ยังไม่มีอะไรมึงอยู่กูแล้วกัน
มัดมือชก แล้วก็อยู่ก็ก็ไป
แล้วเป็นผู้จัดการมาถึงปัจจุบัน
อุ้ย
เออ คบกันมาเป็นสิบปีแล้วแบบคือเขารักเรามากที่สุดอ่ะเขาเขาจริงใจกับเรามากที่สุดอ่ะ
อืม มันจะเข้าใจทุกอย่างหลายๆเรื่องอะไรอย่างงี้
เออ แล้วเขาลำบากกับเรามาตั้งแต่วันที่เราลำบากอ่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง
เต้กูรักมึงนะเต้กูรักมึงนะ
สู่ช่วง บอกรักกันผ่านสื่อแล้วพอหลังจากหนังเรื่องนี้แล้วยังไงต่อคือหนูว่าติดเรื่องอะไรรู้ไหม ติดเรื่องที่พี่ออมเล่นกับพี่ไหม
อ่า Full House คือมันเป็นยุคที่ทีวีดิจิตอลแรกๆที่บูมแบบบูมมาก
หนูดูทุกวัน แรกๆเลย แล้วยังไม่ค่อยมีใครเอาซีรีส์เกาหลีมาทำด้วยนะคือคุณออมสุชาก็กับคุณไม้คุณไม้ก็คือกลายเป็นแบบพี่เลนสองเป็น
ไม่มีเออ
feel แบบขี่จักรยานป๊อกแป๊กแล้วตอนนั้นก็คือกระแสก็ peak ขึ้นไปอีกปะ ยิ่งกว่าเดิมไปอีกไปอีกปะ
ก็ก็ใช่ค่ะเพราะว่าต้องบอกว่า Yes or No อ่ะคือดังในต่างประเทศแต่ที่ไทยอ่ะไม่ไม่ค่อยคนไม่ค่อยรู้จัก
อ่ะ ก็รู้อยู่นะแต่อาจจะเพราะต่างประเทศเขา crazy สุดๆอ่ะได้
อาจจะน้อย อารมณ์ว่า niche group แล้วกัน อ่า niche group เฉพาะกลุ่มเนาะแต่ว่าพอเป็น
อ่า
Full House อ่ะ target group คือค่อนข้างกว้าง
อ่ะมันได้หมด
ดูได้ทั้งครอบครัวอย่างเงี้ย
ได้หมด
แล้วมันเป็นครอบครัวในหลายๆประเทศด้วยที่ดูได้
เป็นครอบครัวสมมุติเราไม่ใช่
อ่า ใช่เอออะไรแบบนั้น
เออไอ้ยอมดูลูกตาก่อนมันจะมาถึงขั้นนี้แล้ว
เฮ้ย
คือมันระเบิดบุ้มนี่มันการที่เรามาเราไม่ได้บอกเลยขั้นตอนก็คือจริงๆแล้วอะชีก็จะแหวกคือการที่เป็น Gyaru เนี่ยจริงๆนี่ขนตาถือว่าน้อยเพราะว่าจริงๆเขาจะต้องเป็นแบบเวอร์ชั่นสามชั้นซ้อน
น้อยแล้ว แล้วตรงนี้พี่เป็นไรทำไมมันเหลือๆอ๋อ
ให้เป็นพื้นที่ของความของความคิด
โอเค
เขาจะต้องมีการแบบว่าแหวกย้อย
ตาพี่เหมือนปลาดุกเลยไหมตาพี่เหมือนปลาดุกเลยไหม
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลงงานผิวเพราะว่าเดี๋ยวตาอีกข้างนึงเราไปเก็บหลังกล้องได้เราจะให้
เฮ้ยมาแล้วงานผิว โอเคแล้วก็ฟึบเลยใช่ไหม
ถูก
โอเค
อ่าวิธีการใช้สิ่งนี้จากปากเจ้าของดีกว่า
ง่ายมากไม่มีวิธีอะไรเยอะแยะไม่ต้องเขย่าขวดนะคะ
อ่าตอนแรกอย่างแรกนะคะไม่ต้อง
เห็นหลายคน เธอเป็นคนตลกอ่ะ
อ้าวโถคืออย่างแรกไม่ต้องเขย่า
ใช่
แม้จะเห็นเป็นเม็ดแต่ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
มาถึงปุ๊บอย่างงี้บีบขึ้นมาอ่ะ
นี่ บีบเดี๋ยวนะขอขอรีดเนื้อออกอ่ารีดเนื้อออกแล้ว
เออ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 
พอเราเอา dropper ขึ้นมาแบบเนี้ยเราบีบบีบบีบจุกอย่างเงี้ยแล้วก็จุ่มลงไปแล้วก็ปล่อยเนื้อจะขึ้นมาเต็มหลอดเอ้ย
ปึ้ง เฮ้ย ไม่ต้องแบบว่าทำ
ไม่ต้องแบบบางคนทำอย่างงี้
เออเออทำไมมันไม่ขึ้นจังเลย
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นบีบเยอะบีบเยอะเออไม่ต้องอ่ะ
มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้ปริมาณเท่าไหนที่เราใช้ทั้งหน้าแล้วมันจะ
แต่
work
เนี่ยจริงๆอ่ะแค่นี้ก็พอหยดเดียวเนี่ยที่หน้า
จำเป็นต้อง applicator applique ต่อยอะไรไหม
ไม่ drop ที่หน้าปุ๊บทาเหมือนเราทาครีมทาโลชั่นได้เลย
คือไม่ต้องแบบว่าโอ้เดี๋ยวต้อง warm ก่อนไหมคะเนี่ย
อ่าไม่เอาเลยไม่มีเลยขั้นตอนอะไรก็คือมือได้เลย
มือได้เลย อ้าวคุณแม่อ่ะเดี๋ยวต้องมีคำถามคุณพี่มันไม่ได้ยังไงคะเนี่ยมันดูเหมือนจะแตกตัวไม่แตกตัวอธิบายกลไกการทำงานเพิ่มเติม
อ่าก็คือทาไปเลยนะคะ
อ่า
เนื้อแบบนี้จะเป็น อาจจะเป็นเนื้อที่มีเซรั่มแล้วเข้าข้างในเนี่ยมีเหมือนเม็ดไข่ปลาสีพิษพีซึ่งเป็นนวัตกรรม
เออ
encapsulation นะคะ
นี่เรามีกี่สีแล้วนะ primer ตอนนี้มีสีเดียวใช่ไหมคือสามเท่ากับว่าสามารถที่จะเหมาะกับคน
มีสีเดียวใช่ ทุกผิวเลย
จะหนูเป็นคนผิวคล้ำมากๆได้ไหมคะ
ได้มันก็จะปรับผิวเราให้แบบสมมติเราโทนเบอร์สามก็จะขยับขึ้นเป็นเบอร์สอง
อ่ะ ให้มันสว่างไม่ได้ขาววอกนะไม่ว่าอย่างนั้นคือหมายถึงว่าทำให้ผิวเราอะกระจ่างใสขึ้นอย่างงี้
ไม่วอกเลย ถูกต้องเนื้อจะเป็นนวัตกรรมแบบนี้นะคะ
อืม
และไอ้ตัวสีพีชเนี่ย
เออ
มันเหมาะกับผิวคนไทยที่ติดเหลืองไง
มันจะช่วยแก้เรื่องความคล้ำค่วามหมองความอะไรอย่างนี้ไปในตัว
ใช นี่นะคะขอทา
เออนี่เนี่ยเดี๋ยวมันมันถึงขั้นตอนตรงนี้ใช่ไหมทุกคนก็จะรู้สึกว่าอุ้ยเดี๋ยวมันจะเป็นคราบหรือเปล่าแต่ว่าให้วนไปเรื่อยๆแบบนี้มันก็จะแตกตัว
อืม ใช่ค่ะมันก็จะได้ของได้เรื่องของการเบลอรูขุมขนให้ความชุ่มชื้นปรับโทนผิวเนาะมันก็จะได้ให้ผิวที่เหมือนเป็นผิวตัวเองจริงๆไม่ได้มีแบบแป้งลงเยอะนะไม่มีเฉดของสีของรองพื้น
อืม อ่า บางทีน้องๆเดี๋ยวนี้เขาแต่งหน้าไปโรงเรียนกันแล้วก็สามารถใช้อันนี้ก่อนลงแป้งได้ถูกไหมแม่
อืม ใช่ค่ะหรือว่าบางคนก็ใช้อันนี้ตัวเดียวเลยอย่าง
อืม
ผู้ใหญ่อะจะชอบนะอาอีอาม่าอะไรเงี้ยคือชอบมากแก อาม่าเนี่ยชอบมาก
แล้วเราต้องรอเซ็ตตัวไหมแม่
จริงๆอ่ะไม่ต้องรอเลยเนี่ยทาเสร็จปุ๊บก็เหมือนเราทาเซรั่ม
สกินแคร์ธรรมดา
ธรรมดาเวลาการเซ็ตตัวเท่าๆกันแต่งหน้าต่อได้เลย
แต่งหน้าต่อได้เลย ไม่ต้องแบบว่ารอแบบโอ้ยต้องซึมก่อนอย่างงี้ไม่ต้องใช่ไหม
ห้านาทีสิบนาทีไม่ต้อง ใช่ค่ะ
อ่า
เห็นป้าผิวมันก็จะดูแบบ
ก็ bright ขึ้น
มีความเติมชมพูนิดนึงให้กับหน้า
เคลียร์ขึ้นดูชุ่มชื้นขึ้น
ใช่ ผู้ชายก็ทาได้นะ
อุ้ยเคยมีไหมเป็นลูกค้าแบบว่าชายหนุ่ม
แฟน
อ้าว
ใช่แฟนออมพี่แอม
อ่าพี่พี่แอมอ่า
ใช่เวลาเวลาออกงานอย่างเงี้ย
นิดนึงนิดนึงผู้ชายเดี๋ยวนี้ต้องแต่งหน้านะเอาซะหน่อย
แต่เขาจะไม่ยอมให้คนอื่นแต่งคือจะต้องเป็นเราแต่ง
ขิงขิงอันนี้ขิงคนไม่มีแฟน
มัน มันควบคุมได้เข้าใจปะ มันควบคุมได้
อ๋อ มันสั่งได้ว่าให้มันทำอะไร
ขอนิดเดียวเท่านั้นนะคะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นคนอื่นอาจจะไม่กล้าพูดเออ
เออ แล้วไงผู้ชายเขาใช้เขาก็แค่ทาทาอันนี้แล้วก็ออกได้เลย
ทาเนี้ยตัวเดียว เขาเขาจะรู้สึกว่าเหมือนเขาไม่ได้แต่งหน้าคือผู้ชายเขาจะกลัวการแต่งหน้าชายแท้อะแต่ก็คือเล่นเกมดึกช่ำตื่นมาตาดำช่ำแต่ไม่อยากแต่งหน้าไปงาน
เพราะมัน มันจะกลัวความแบบ แล้วเราติดเกมไหม
มีช่วงหนึ่งติดพอเล่นเป็นแล้วควายสนุกเอออะไรอย่างเงี้ย
กลายเป็นว่าเราเล่นหนักกว่าเขาปะ
เออก็มีบางช่วง
หนูพยายามจะลองหัดเล่นเกมอะไรแบบนี้
อืม
ค้นพบว่าไม่เข้าใจเลยเขาพูดอะไรกันวะ
มันจะมีศัพท์เฉพาะจริง
ยากไหมตอนเล่นแรกๆหรือมันก็สนุกดี
ๆยากมันต้องเป็น
มีเพื่อนในเกมปะเนี่ย
สำหรับพี่นะคนเล่นเกมเก่งคือคนฉลาดต้องฉลาดต้องฉลาด
หรือว่าที่กูเล่นไม่ได้ อ่ะพวกมึงขำเท่ากับอะไรแต่ตั้งแต่ขายของมาผมรู้ว่าคุณอะไลฟ์ไม่หยุด
พี่ก็เล่นไม่ได้ จริงๆอ่ะจะไลฟ์ทุกแคมเปญก็คือต้นเดือนสักสองวันกลางเดือนสักหนึ่งวันปลายเดือนสัก
อืม
ยี่ยี่ห้าสักหนึ่งวัน payday
ดึกดึกสุดแม่ไลฟ์ดึกสุดแม่ไลฟ์กี่ถึงกี่โมง
ก็ประมาณเที่ยงคืน เที่ยงคืนใช่เพราะหลังจากนั้นคนก็จะเริ่มนอนเริ่มอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็พีคนะก็พีคนะ อ่าอ่าอ่าพี่ออมเคยไลฟ์อะไรเวอร์ชันขนาดนี้มาก่อนไหม
ไม่เคยฉันไม่เคยไลฟ์เลยนะมันมันนอก safe zone ฉันมากนะการไลฟ์ขายของอ่ะ
เออเป็นไงครั้งวันแรก
แล้วฉันอะเป็นคนแรกๆที่เป็นแบบเหมือนดาราที่แบบ
มานั่งไลฟ์อะไรแบบนี
มาไลฟ์อ่ะเออ้ แต่เราไม่ได้รู้สึก อะไรมากเพราะว่าเราอ่ะ เหมือนทำงานกับคนจีนมาก่อนใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
แล้วเราจะรู้ว่าสุดท้ายอ่ะปลายทางอ่ะ จริงๆอ่ะดาราที่สามารถไลฟ์ขายของได้เยอะที่สุดอ่ะจะเป็นดาราที่มีคนเข้าหามากที่สุดด้วยนะอันนี้เป็นสิ่ง
อันนั้นคือวัฒนธรรมฝั่งนู้นเลย
วัฒนธรรมมาจากจีนจีนจะเซตแบบนี้ไว้
อืม
ให้เราเห็นว่าอะไรที่จีนเริ่มทำก่อนอีกหลังจากนั้นห้าปีอ่ะไทยจะเริ่มเป็นแบบนั้น
ซึ่งตอนนี้เรากำลังเป็นเหมือนที่จีนเขากำลังบูมบูมช่วงไลฟ์ก่อนหน้านี้
ใช่ ใช่สุดท้ายอ่ะ ในอีก สี่ห้า ปีข้างหน้าถ้าเราไม่มีแบรนด์เป็นของตัวเองเราจะลำบาก
อืมเพราะว่าอย่างหนังสือก็หายไปทีวีในจอแก้วก็เริ่มหายไป
ใช่ ถูกต้อง
แล้วละครเรื่องล่าสุดที่พี่ออมเล่นคือเรื่องอะไรวะ
สามสิบเพิ่งเริ่มต้น จะฉายที่ Disney Plus เออ
เป็นแบบซีรีส์เหรอ
เป็นรีเมคจีนอีกแล้วทำไมดวงได้รีเมคตลอดเลย
เอ้าเราหน้าตาอินเตอร์ไงแม่
เรื่องเนี้ยจะแปลกกว่าทุกเรื่องคือไม่ได้เล่นใน
ตีลังกาเล่น
เล่นเป็นเมียน้อยเล่นเป็นเมียน้อย
อุ้ย เจ๊ เป็น Little White
เธอ ไม่เคยเลยไม่เคยเล่นแนวนี้เลย
ท้าทายไหม
ท้าทายมากคือมันเป็น career path ที่ไม่เคยเล่นบทเนี้ยคือเล่นแบลตลอดเข้าใจไหมเล่นแบล
ต้อง เราไม่เคยคิดว่าอ่ะน่ารักน่ารั
เล่นน่ารักแบบหรือแบบร้องไห้ถูกกระทำอะไรแบบเนี้ยเนาะ
ก เออแต่ตอนนี้ฉันไม่ยอม
ไปกระทำคนอื่นอย่างนั้นน่ะเธอเข้าใจปะ
มีฉากแบบ อย่างอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
มีหมดเอออะไรอย่างนั้นน่ะ
เอ้ย
ฉาก love scene ก็อย่างเยอะ
พระเอกคือใครคะพระเอกคือใครคะ
เยอะมากพระเอกคือคุณพุทธดีเจพุทธ
โอ้โห daddy แล้วเมียหลวงคือ
มากกี้ราศี
คือเขาเลือก character ที่ตรงกับชีวิตแบบหรือว่า
ดีเนาะ ดูดีเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้พูดเจ้าชู้หมายความว่าคนที่มีครอบครัวแล้วทั้งคู่เวลามาเล่นเป็นบุคคลที่ในเรื่องก็เป็นคนมีครอบครัวมันก็จะเข้าใจ
อ่าใช่ ใช่
แต่เราไม่เคยเป็นเมียน้อยเนี่ย
เออ
แล้วยังไงเราจะต้องไปแบบว่าทำความเข้าใจอะไรใหม่ไหมเราต้องมีความริษยา
ก็ เป็นเมียน้อยในแบบที่เข้าใจเมียน้อยอะเราก็จะทำแบบนั้นอะเพราะมันไม่มีใครหรอกที่แบบเราจะในชีวิตเราอะ
อ่าเป็นไง เออ
ถ้าเธอเป็นเมียน้อยเธอคิดว่าตัวเองเป็นร้ายเหรอเธอก็ไม่ได้คิดแบบว่าตัวเองเป็นคนที่ร้ายปะ
ให้แล้วกันนี้ฉันก็ยัง
เอ อ เราก็คิดว่าเราก็ถูกต้องเออ
รู้สึกว่าเรา ก็ฉันก็มาของฉันเข้ามาจีบฉันเอง
เออ
วางไว้ตรงนั้นได้เลยค่ะ
เฮ้ยอะ
ป่าคะ อันเนี้ยหนูไม่ได้ทำเลยนะคะ ก็เลยเล่นละครเรื่องนั้นเป็นเรื่องสุดท้ายล่าสุดที่กำลังเล่นอยู่แล้วจะมีละครอะไรอีกไหม
มี
อุ้ย
เหมือนจะไม่มีงานทำเหมือนจะไม่มีงานทำเนาะมีละครอยู่นะ
เป็นเมียน้อยอีกไหม ไม่ใช่นึกว่าแบบว่า นึกว่าอินกับธุรกิจไงแล้วก็แบบว่าไม่ว่างแล้วไม่ทำอย่างอื่นแล้วอะไรเงี้ย
ก็ทำควบคู่กันไปทำควบคู่กันไป
นี่เราหนึ่งข้างไปประมาณนี้ก่อนจะให้เห็นว่า
เดี๋ยวนะฉันไม่เห็นหน้าตัวเองเลยเนี่ย
ใช่เดี๋ยวลิฟต์เราเข้ามาโต๊ะที่หลัง
เธอฉันรู้สึกเหมือนว่าใต้ตาฉันโดนกรีดออกไปแล้วแบบเหมือนตาฉันก็เลยจะหล่นลงมาเธอ
อยู่แล้วให้มันคับคับแบบฟิวลงมาเออแต่เดี๋ยวเราไปแต่งอีกข้างแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกัน
เอ อ
涙の色はエメラルドブル宝石みたいに光ってる。
นี่นะคะสองฝั่งเสร็จแล้วไข่ห่านเวอร์
ไม่เคยตาโตขนาดนี้มาก่อนเลยนะ
วิสัยทัศน์ในการมองตอนนี้เป็นยังไงคะ
คือรู้สึกเหมือนมีพัดอยู่บนตา <laughs> มันกระพืออย่างเงี้ยเออ
ชิวชิว เออเออสองสามชั้น
เอ อ
และเดี๋ยวเราจะทาลิป อ่ะ ลิปอันนี้นี่คือสิ่งที่ปรากฏการหมดโซเอา
อันนี้เป็นลิป Glacian Blur Glowy Lip เป็นลิปรุ่นแรก ซึ่งอันนี้เป็นเนื้อ emulsion เธอ
คนอะสงสัยว่าแล้วเนื้อ emulsion มันอะไรยังไงเหรอจ๊ะ
emulsion เป็นหลักการของการที่เอาน้ำผสมกับน้ำมัน
อืม
ได้เนาะ อันนี้คือ texture ของ emulsion น้ำคือ tint base oil เนี่ยเป็นน้ำมัน
อือหือ
ฉะนั้นน้ำกับน้ำมันรวมกันอ่ะ
หอม
มันเหมือนเราจะได้ลิป tint หนึ่งแท่งกับ lip oil หรือ lip gloss หนึ่งแท่งมารวมไปแท่งเดียว
ก็เท่ากับว่าบวกมวลรวมอยู่ในนี้
อ่าปกติเธอทาลิปกลอสมันจะไม่ stain
อ่ะใช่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 
เธอทา lip tint มันจะไม่ glow
ใช่
แต่อันเนี้ยมันคือได้ทั้งความ tint และทั้งความ glow ไง
แล้ว feeling คือหนูเป็นคนไม่ชอบ lip tint ที่เป็น lip tint แบบ water มันแปลกๆ แต่อันเนี้ยมันไม่แปลก เนื้อมันจะมีความ
อืม
gloss มีความแบบ เอ
moisture moisture มากๆ
อ แต่สีอ่ะคือทั้งหมดมีกี่สีนะพี่ออม
ทั้งหมดมีแปดสีนะคะ ตามนี้เลยนะคะ
ตามนี้สีไหนขายดีที่สุด
สีขายดีที่สุดคือเบอร์สาม จะเป็นชมพูที่เป็น
อ่า
neutral
ตุนตุนอะไรอย่างงี้
อ่า อะไรอย่างงั้น
แต่อันนี้คือเบอร์หนึ่ง
เนี่ยเนี่ยให้ดูเบอร์สามจะเป็นแบบ อ่ะ
เป็นสีที่หญิงสาวชาวไทยเขา enjoy ทาแล้วดูตะเล็กตะน้อยอะไรอย่างงี
ใช่ไหมสีนี้ใช่ไหม เออแล้วมันแบ้บทาได้ทุกผิว
อันนี้เราลงเบอร์หนึ่งก่อน เบอร์หนึ่งก็จะเป็น feel แบบน่ารักสุมๆอย่างนี้ แต่ว่าวันนั้นจำได้เลยตอนที่ไปอีเวนต์นะแล้วลองนะ คือเนื้อมันแบบปากคือวาวแบบ
อ่า
แต่ไม่ได้เหนียวนะ ไม่ได้หนึบนะ อันนี้พูดก่อน
มันจะเป็นลิปที่ fill ร่องปากได้อะ
เออเออเออ
เออด้วย texture
แล้วก็บำรุงด้วยแหละ
ปกติ emulsion น่ะจะอยู่ในสกินแคร์
อืม
จะอยู่เป็นเนื้อครีม
แต่นะตอนนี้เรามายัดไว้ในลิปแล้ว
นี่ค่ะ
แต่พี่ออมบอกว่าไม่แนะนำให้เอาไปทาแก้ม
ไม่ไม่แนะนำให้ทาแก้ม
เออ เดี๋ยวต้องมีคนเพราะว่าบางคนก็จะชอบใช้แบบว่า เอาลิปไปแต้มแก้มบ้างอะไรบ้างอ่ะทำไมไหนเล่า
อืม คือสารสกัดในลิปสติกอ่ะ มันจะมีสารที่ทำให้เกิดความคงตัวที่เกาะปาก
อืม ก็คือมันจะเป็นคงรูปคงตัวเออ
โคเออใช่ซึ่งไม่ไม่เหมาะกับการที่เอาไปทาแก้ม
นิดนึง
คือแก้มอาจจะต้องเป็นอีกอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งไปเลย
อืม เพราะเดี๋ยวต้องมีคนคิดว่าโอ๊ยไม่เห็นฉ่ำขนาดนี้ทาแก้มแก้มก็น่าจะเต่งอะติ
เออมันก็สวยนะ แต่มันอาจจะอุดตันไงเออ
อ่ะ อันนี้คือใครจะทำไม่รู้ แต่ถ้าแนะนำจากเราเองคือก็ไม่ได้แนะนำในส่วนนี
ไม่เออใช่ เพราะสารที่ใส่ในลิปสติกกับใน
้
blush จะไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เออลิปที่ทาแป๊บเดียวสวยแล้วนะ
ฮะ
ทุกคนดูปากจุบุจะแบะโจโบะเลยนะ
จุบุไหมคะ
น่ารัก อ่ะ เป็นไง Gyaru
เกลลูกเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้อง
เดี๋ยวโอ้โหจากกล้องยกนิ้วอย่างงี้ เดี๋ยวเราไปครอบวิกแต่งชุดแต่งตัวแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า Gyaru ออมสุชาเขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาค่ะ
เย่
おはようございますและนี่คือพี่นิดลูกของเราสองคนค่ะ แม่เอาตรงๆอ่ะก็ แก่ประหลาดใจ
เอาจริงๆแต่งได้ขนาดเนี้ยคือทันแหละยุคเนี้ยทันแหละได้เห็น reference แหละ
คือเหมือนเห็น original มาเลย ต้นฉบับหนึ่งหนึ่งเป็นยังไงคะ
ชอบนะได้ทำอะไรที่แบบไม่ไม่เคยทำเธอดูดิ
อะไรใหม่ๆ เออ
ทุกอย่างคือมันใช่หมดเลยอะไอสปายไอไลท์สมัยก่อนรู้จักไหมทุกคน
คือถ้าใครรู้จักไอไลท์เปิดดวงดูตามเลขหน้าด้านบน
ฉันก็ชอบดูดวงในไอไลท์
สิบยี่สิบปีที่แล้วมันก็จะมีความอะไรแบบเนี้ย คือเดี๋ยวนี้เป็นเกาหลีใช่ปะ
อ่า
แต่เมื่อก่อนอ่ะบ้านเราคือรับอิทธิพลชาว Japan ทุกคนก็จะแต่งตัวแนวแนวนี้แบบแอะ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 เออ
อ่า อ่า อ่า
ถ้านึกไม่ออกก็เป็น feel แบบว่าใครไปเดินชิบูย่าก็จะเจอแฟชั่นอะไรแบบนี้อยู่
ใช่แต่ไม่แน่นะลุคเนี้ยอาจจะกลับมาฮิตก็ได้นะ
ก็อาจจะเจอเลยหลังจากคลิปนี้
เออ อาจจะกลับมาฮิตเลยปังเลย
ก็อาจจะมีให้เราพบเห็นได้ตามสยามเพราะเดี๋ยวนี้เขาตรงกลางเขาสามารถไปโชว์ความสามารถกัน
เออ งั้นเดี๋ยวเราไปสยามเลยวันเนี้ย
ได้ คืออันนี้อาจจะดูเกลหลุแต่ฝั่งของหนูอาจจะมีความก้ำกึ่งระหว่างเชียร์แถว
อะไรนะ
นี่ไม่ใช่สิงห์ธรรมดานะ
อ๋อเจ๊แต๋ว
นี่สิงห์บุรีเลย
เป็นไงล่ะ ไม่ใช่สิงโตนะเนี่ย สิงห์บุรีเลยอ่ะกูจะบอกให้
อ่ะให้พี่ออมฝาก Fleen ฝากนู่นนี่นั่นเร็ว
ก็ขอฝากแบรนด์ด้วย Fleen Beauty นะคะ ก็มีหลากหลายผลิตภัณฑ์ก็เข้าไปดูได้ในทั้งไอจี TikTok อะไรอย่างเงี้ยหน้าร้านก็มี
เออ ตอนนี้มีวางขายเพิ่มแล้ว
EVEANDBOY ด้วยเออแล้วก็ฝากช่องออมด้วยก็ได้นะคะออม
อ๋อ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  อ่ะ
underscore สุชานะคะ ในทุกแพลตฟอร์มเลย
TikTok ไอ จ
จีอะไรเงี้ยก็จะเป็นชื่อเดียวกัน
ี TikTok อัปเดตทุกวันไหมคะ
อัปเดตทุกวันเกือบจะทุกวัน
อ่า
บ้าๆบอๆอะไรอัปเดตไปหมด เลย
like love อะไรอย่างนี้ โปรโมชั่น
ไลฟ์เนี่ยช่วงนี้ไลฟ์บ่อย
เออเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เขาจะไปลุคนี้นะ
เพราะว่า ลุคนี้แล้วก็ไปไลฟ์ต่อ
นี
เออเพิ่มยอดนิดนึง
่ เอ อ แต่อย่าลืมไปตามกันนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่ออมมากที่มาเล่นด้วยกัน
ขอบคุณน้องตานะคะ
หวังว่าจะชอบกับลุคนี้ enjoy ม่วนจอย
ชอบมากชอบมาก ขอเอาไปลงไอจีด้วย
เออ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 เดี๋ยวเราต้องไปทำคอนเทนต์แบบตื้อดื้อดื้ออ่ะอ่ะฮะโอนาคาสเกะไฮอีโนอี
เอ อ ไปเรื่อยเลย
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครอยากให้ใครมาเล่นอยากแต่งก็แต่งได้อีกก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ ส่วนถ้าใครจะบอกว่าให้แต่งพี่เบิร์ดอันนี้ยากไป ใครที่ทวงว่าไม่แต่งหน้าหรอ แต่งอยู่ทำงานอย่างอื่นก็ทำโว้ย
แล้วเดือนนี้เป็นเดือนฮาโลวีนด้วย ฉะนั้นแบบเราแต่งแฟนซีแต่งอะไรเงี้ยมันเข้าเดือนไง
อ่ะเดี๋ยวรอดู ถูกต้อง เดี๋ยวรอดูว่าพี่ออมจะแต่งลุคอะไรในฮาโลวีน
โอเค
โอเค แล้วเดี๋ยวมาเจอกันวันนี้ขอบคุณพี่ออมอีกครั้งนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบา
อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะคะ
ย